สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับงูที่มีสีเขียว ที่สามารถพบได้ในประเทศไทย ซึ่งจะยกตัวอย่างมาให้ชมกัน 9 ชนิดก่อนนะครับ พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ 1. งูเขียวปากแหนบ พบครั้งแรกที่ซีลอน ปัจจุบันคือประเทศศรีลังกา เป็นงูขนาดเล็กยาวประมาณ 60 เซนติเมตร หัวยาว และส่วนของหัวกว้างกว่าลำคอ ส่วนปลายของหัวเรียว และมีระยางยื่นออกไปจากส่วนปลายของหัว ตาใหญ่ ลำตัวเรียวและยาว หางเรียวและยาว แต่มีกล้ามเนื้อแข็งแรงเพื่อใช้ยึดพันกิ่งไม้ ผิวลำตัวมีเกล็ดปกคลุม ลำตัวสีเขียว ด้านท้อง และใต้หางสีจางกว่าบนหลัง บางตัวอาจมีหางสีแดง ด้านล่างของลำตัวตรงรอยต่อกับเกล็ดท้อง มีเส้นยาวสีขาวตลอดความยาวลำตัว คาง และใต้คอสีขาวอมฟ้า และมีจุดสีเหลืองจางกระจาย หากินในตอนกลางวัน โดยมักพาดตัวนิ่งเพื่อพรางตัว แล้วค่อยขยับเข้าหาเหยื่อช้าๆ ก่อนฉกด้วยความแม่นยำ อาหารหลักได้แก่นกขนาดเล็ก กิ้งก่าขนาดเล็ก จิ้งจก รวมถึงงูขนาดเล็ก และแมลง งูเขียวปากแหนบเป็นงูที่มีพิษอ่อน แต่ไม่เป็นอันตราย ถิ่นที่อยู่อาศัย อาศัยอยู่ทั้งในสวนจนถึงในป่าดิบชื้น พบได้ในประเทศอินเดีย บังคลาเทศ ศรีลังกา พม่า ไทย กัมพูชา และเวียดนาม 2. งูเขียวหัวจิ้งจกป่า พบครั้งแรกที่เกาะชวา ประเทศอินโดนีเซีย ลักษณะทั่วไปเป็นงูขนาดกลาง มีรูปร่างเรียวยาว ความยาวจากปลายจมูกถึงปลายหาง 100-200 เซนติเมตร ส่วนหัวมีลักษณะยาวปลายปากแหลม ส่วนหัวและลำตัวด้านบนมีสีเขียวอ่อนจนถึงสีเขียวเข้มสีเหลือง สีน้ำตาล สีเทา หรือสีขาว ท้องสีเขียวอ่อน อาศัยอยู่ตามต้นไม้สูง จนถึงไม้พุ่ม ในป่าเบญจพรรณป่าดิบชื้น หรือตามสวนในแหล่งชุมชน ออกหากินเวลากลางวัน อาหารหลักได้แก่ กิ้งก่าและนก งูเขียวหัวจิ้งจกป่า เป็นงูที่พบได้ง่าย มีพิษอ่อน ไม่เป็นอันตราย พบได้ในประเทศอินเดีย บังคลาเทศ ภูฏาน จีน ฮ่องกง และประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในประเทศไทยสามารถพบได้ทั่วไป ชนิดที่ 3 งูเขียวบอน ลักษณะทั่วไปเป็นงูขนาดตัวปานกลาง หัวยาว และส่วนของหัวกว้างกว่าลำคอ ตาใหญ่ ลำตัวยาวและแบน หางยาวและมีส่วนปลายหางเรียวเล็ก ผิวหนังลำตัวมีเกล็ดปกคลุม เกล็ดบนหัวเป็นแผ่นกว้าง เกล็ดบนหลังและด้านบนของหาง มีพื้นผิวเรียบ เกล็ดบนหลังในแนวกลางตัว มีขนาดใหญ่กว่าเกล็ดแถวอื่น งูเขียวบอน เป็นงูที่มีพิษอ่อน แต่ไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตกับมนุษย์ ออกหากินเวลากลางคืน ตามต้นไม้ และตามพื้นกินนกและไข่นก รวมถึงงูขนาดเล็กเป็นอาหาร งูเขียวบอนอาศัยอยู่ตามพุ่มไม้จนถึงต้นไม้สูงในป่าดิบชื้น พบได้ในประเทศอินเดีย ภูฏาน เนปาล จีน พม่า ไทย ลาว กัมพูชา เวียดนาม และมาเลเซีย ชนิดที่ 4 งูเขียวร่อน งูชนิดนี้พบครั้งแรกที่หมู่เกาะชวา ประเทศอินโดนีเซีย มีสีลำตัวโดยรวมเป็นสีเขียวอ่อน ตัดกับขอบเกล็ดหนาสีดำจนเหลือสีเขียวเพียงเล็กน้อย และมีจุดสีส้มหรือแดงที่เรียงตัวคล้ายรูปดอกจิก บริเวณแนวเกล็ดกลางหลัง งูเขียวร่อน มักจะอาศัยอยู่ตามต้นไม้ในป่าดิบทึบ อาศัยการดีดตัวจากต้นไม้ จากต้นหนึ่งไปอีกต้นหนึ่ง จึงได้ชื่อว่างูเขียวร่อน โดยมันจะออกหากินในเวลากลางวัน อาหารของมันได้แก่ปาด จิ้งจก ตุ๊กแก กิ้งก่า สืบพันธุ์โดยการออกไข่ ออกไข่ประมาณ 5-8 ฟอง ต่อหนึ่งครั้ง งูเขียวร่อน เป็นงูที่พบได้ทั่วไปในประเทศอินเดีย พม่าไทย มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย บรูไน และฟิลิปปินส์ ในไทยพบได้บ่อยที่จังหวัดภูเก็ต พังงา และนราธิวาส งูชนิดนี้มีพิษเล็กน้อย โดยมันสามารถรัดเหยื่อได้ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นกิ้งก่าและค้างคาว ชนิดที่ 5 งูเขียวกาบหมาก พบครั้งแรกที่เกาะชวา ประเทศอินโดนีเซีย เป็นงูขนาดใหญ่ เมื่อโตเต็มวัยมีความยาวประมาณ 1 เมตร หัวยาวเรียว และส่วนของหัวกว้างกว่าลำคอ ส่วนปลายของหัวมน ตาใหญ่ ลำตัวยาวและแบน และส่วนปลายหางเรียว ผิวหนังลำตัวมีเกล็ดปกคลุมเกล็ดบนหัวเป็นแผ่นกว้าง เกล็ดบนหลังและทางด้านบนของหาง มีพื้นผิวเรียบ งูบางตัวอาจมีหางสีแดงคล้ำ ถิ่นที่อยู่อาศัยบริเวณที่ลุ่มในป่าดิบชื้น และป่าเลนต่ำ พบได้ในประเทศอินเดีย พม่าไทย ลาว กัมพูชา เวียดนาม มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ ในประเทศไทยพบที่เชียงใหม่ เพชรบูรณ์เลย ร้อยเอ็ด อุบลราชธานี นครราชสีมา จันทบุรี กาญจนบุรี เพชรบุรี สุราษฎร์ธานี กระบี่ พังงา ตรัง สตูล ปัตตานี นราธิวาส งูเขียวกาบหมากถูกกำหนดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามกฎกระทรวง พุทธศักราช 2546 งูเขียวกาบหมากเป็นงูที่มีสีสดสวยงาม และมันเป็นงูที่ไม่มีพิษ ช่วยกันดูแลด้วยนะครับ อย่าตีน้องนะ ชนิดที่ 6 งูเขียวพระอินทร์ งูชนิดนี้พบครั้งแรกที่นครวัด ประเทศกัมพูชา โดยในประเทศไทยจะพบได้บ่อย บริเวณแหล่งที่อยู่อาศัยของผู้คน เนื่องจากงูชนิดนี้มักจะล่าตุ๊กแกเป็นอาหารหลัก งูเขียวพระอินทร์เป็นงูขนาดกลาง ยาวประมาณ 1 เมตร อาศัยอยู่ตามต้นไม้ งูเขียวพระอินทร์สามารถร่อนเป็นระยะสั้นๆได้ มีเกล็ดสีเขียวเข้ม ขอบเกล็ดสีดำ ทำให้มองเหมือนมีสีเขียวอมเหลืองสลับดำ มีพิษอ่อนแต่ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ ออกหากินในเวลากลางวัน อาหารของงูเขียวพระอินทร์ได้แก่ หนูนกกิ้งกา ตุ๊กแก จิ้งจก อาศัยอยู่ตามต้นไม้ในป่า ได้แก่ป่าเบญจพรรณ ป่าเต็งรัง และพบได้ตามสวนและตามบ้านเรือนในเมือง วางไข่ครั้งละ 6-12 ฟอง พบได้ทั่วทุกภาคในประเทศไทย 7. งูเขียวหางไหม้ท้องเหลือง งูเขียวหางไหม้ท้องเหลือง เป็นงูขนาดกลาง มีความยาวประมาณ 50 เซนติเมตร รูปร่างหัวเป็นรูปสามเหลี่ยมหาง สามารถม้วนจากกิ่งไม้ได้ เป็นงูที่มีพิษร้ายแรง มีนิสัยดุร้าย มักกัดเหยื่อ ทันทีที่เข้าใกล้ ออกลูกครั้งละ 7-30 ตัว โดยลูกงูที่คลอดแล้วจะเลื้อยได้ทันที อาศัยตามพุ่มไม้ต้นไม้ พบบ่อยตามพื้นที่เกษตร และสวนใกล้แหล่งชุมชน ออกหากินในเวลากลางคืน อาหารได้แก่ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก สัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็ก เช่น จิ้งจกตุ๊กแก สามารถพบได้ทั่วประเทศไทย ชนิดที่ 8 งูเขียวหางไหม้ท้องเขียว พบครั้งแรกที่เทือกเขากาสี แคว้นอัสสัม รัฐเมฆาลัย ประเทศอินเดีย เป็นงูขนาดกลาง ความยาวจากปลายจมูกถึงปลายหางประมาณ 100 เซนติเมตร รูปร่างหัวเป็นรูปสามเหลี่ยมกว้าง คอคอดหางสั้น สามารถม้วนจับกิ่งไม้ได้ ม่านตาอยู่ในแนวตั้งแบบตาแมว ลำตัวสีเขียว ท้องสีเขียวอ่อน ตัวผู้บางตัวมีลายเส้นสีขาวบริเวณหางตา ปากสีเขียวอ่อน บนหางเป็นแต้มสีแดง มีรูลึกระหว่างตากับจมูก เขี้ยวยาวบนขากรรไกรบน ด้านหน้า สามารถพับได้ มีพิษร้ายแรง ถิ่นที่อยู่อาศัย อาศัยตามพุ่มไม้ และต้นไม้ ในป่าดิบชื้น มักหากินเวลากลางคืน อาหารหลักได้แก่ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กและนก การแพร่กระจาย พบในประเทศอินเดีย พม่า ไทย ลาว และมาเลเซีย ชนิดที่ 9 เมื่อดูตามรูป สีของเขาอาจไม่เขียวเท่าไหร่นะครับ เพราะเขามีสีเขียวอมเหลือง งูชนิดนี้คือ งูเขียวตุ๊กแก ลักษณะทั่วไป เป็นงูขนาดกลางถึงขนาดเล็ก ความยาวจากปลายจมูกถึงปลายหาง 0.7 ถึง 0.8 เมตร รูปร่างหัวเป็นรูปสามเหลี่ยมกว้าง คอคอด ตัวสั้นป้อม หางสั้น สามารถม้วนจับกิ่งไม้ได้ ม่านตาอยู่ในแนวตั้งแบบตาแมว หัวมีลายสีดำคางสีเหลือง ลำตัวสีดำสลับเหลือง มีเกล็ดสีขาว เหลืองแซมเล็กน้อย เมื่อยังเป็นลูกงู ทั้งหัวและลำตัวจะมีสีเขียว และมีเส้นสีแดงและขาวเล็กๆ คั่นขวางลำตัวเป็นระยะ หางสีน้ำตาลอ่อน ปลายหางสีขาว สีนี้จะค่อยๆ เปลี่ยนไปเมื่อโตประมาณ 2 ปี งูเขียวตุ๊กแก จัดเป็นงูพิษอ่อนที่อันตราย งูเขียวตุ๊กแกออกลูกเป็นตัว ครั้งละประมาณ 12-18 ตัว ที่อยู่อาศัยอยู่ตามกิ่งไม้ ในเวลากลางวันมักพันตัวนิ่งอยู่บนกิ่งไม้ หรือเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ พบได้ในประเทศไทย มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย บรูไน และฟิลิปปินส์ จบไปแล้วนะครับสำหรับงูที่มีสีเขียว 9 ชนิดที่สามารถพบได้บ่อยในประเทศไทย ขอขอบคุณทุกกำลังใจ หากชอบและอยากให้เราพัฒนาต่อไป กรุณากดไลค์และกด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ แถมให้อีกหนึ่งชนิดครับ มันคืองูลายสาบเขียวควั้นดำ เป็นงูขนาดกลาง ยาวประมาณ 1 เมตร มีพิษอ่อนครับ งูชนิดนี้อาศัยอยู่ตามพื้นในพื้นที่ชื้นแฉะ ริมลำธาร โดยอาหารของมันได้แก่ กบและปลา ไว้เจอกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ